ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะเลิกติดตามคนนี้เพราะอะไรครับ ล่าสุดเมื่อวานครับทุกคนใครได้ดูบ้างครับ รายการหมอลำไอดอลเรียกได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปล่อยของแบบรัวเลยนะครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าเราจะเห็นพัฒนาการของน้องในทุกๆเทปครับและเมื่อวานนี้ถือได้ว่าโอ้โหรายการเขาฉลาดนะครับรู้ว่าน้องเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเรตติ้งดีนะครับเมื่อวานนี้ก็คือแบบโอ้โหเค้นกันสุดฤทธิ์แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คือแบบเมื่อวานนี้ซีนเยอะมากๆนะครับแล้วเมื่อวานนี้รายการก็คือคนดูเยอะมากๆเลยนะครับเมื่อวานนี้ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย พี่เอิร์ธนะครับซึ่งหลายคนก็น่าจะทราบกันดีเนาะหรือว่ารู้จักกันบ้างนะครับเพราะว่าพี่เอิร์ธเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนเน็ตไอดอลเป็นนักร้องแล้วก็ขายของออนไลน์ด้วยนะครับซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ติดตามพี่คนนี้อยู่นะครับแล้วก็บอกว่าถ้าไม่อยู่กับหนูเนี่ยหนูจะเลิกติดตามนะในต๊อกต๊อกนะครับนะ อุ๋งอิ๋งก็คือขู่แบบนี้เลยนะครับแต่ว่าพี่คุณเอิร์ธเนี่ยก็เลยเลือกระเบียบวาทศิลป์ไปเมื่อวานนี้นะครับนะทำเอาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหเสียอกเสียใจกันเลยทีเดียวและพ่อเอ๊ะแอบแซวว่าถ้าพี่เอิร์ธมาอยู่นี่อุ๋งอิ๋งมาอยู่กับพ่อก็ได้นี่ก็ถือว่าเมื่อวานนี้ก็คือฟาดฟันกันสุดฤทธิ์เลยนะครับสำหรับรายการหมอลำไอดอลนะทุกคนเราจะเห็นพัฒนาการของน้องเนี่ยขึ้นมาแบบเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยของเรื่อยๆจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งนะครับในการ ในรายการเนาะทุกคนเราจะเห็นได้ว่าโอ้โห มีแต่รุ่นใหญ่กันทั้งนั้นเลยน้องเนี่ยเด็กสุดแล้วก็เด็กมากๆในรายการนะครับแต่อุ๋งอิ๋งกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าทำกล้าคิดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆเมื่อวานนี้ใครได้ดูบ้างรายการหมอลำไอดอลดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับลูกสาวของเราเก่งขึ้นเยอะมากนะครับเก่งขึ้นพูดเก่งแล้วก็มีเสน่ห์นะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็น่ารักนะครับเรียกได้ว่าน้องเนี่ยสะสมชั่วโมงบินของตัวเองมาได้แบบเรียกได้ว่าเยอะมากๆแล้วนะครับแล้วก็รายการอุ้มอิ้มข่าวกระแสคิดว่านะเข้มข้นกว่านี้แน่นอนแล้วก็คิดว่านะครับรายการหมอลำไอดอลเนี่ยน่าจะเป็นเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งนะที่นั่งอยู่ข้างพ่อโจตลอดครับทุกคนเนาะสำหรับการนั่งโค้ชและตอนนี้ถือได้ว่าพี่ซีก็คือแบบโอ้โหหยอกล้อน้องหนักมากนะครับในแต่ละเทปเนาะก็คือแบบเป็นเป็นรายการที่สร้างสีสันนะครับให้กับวงการหมอลำได้ดีมากๆซึ่งเขาก็นำเอาแบบว่าหมอลำที่คณะใหญ่ๆนะทุกคนทั้งสี่วงเนี่ยมารวมกันครับทุกคนเนาะก็มีระเบียบวาทศิลป์ประถมบันเทิงศิลป์อ่าแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็มีอีกวงหนึ่งหมอรำใจเกินร้อยนะครับทุกคนมารวมไว้ในรายการครับทุกคนก็ถือได้ว่าโอ้โหช่วงนี้ก็คือซีนน้องเยอะมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเรียกได้ว่าครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะช่องทางไหนไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหนเนี่ยคนก็แห่ตามเข้าไปดูครับเมื่อวานอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ดูในไลฟ์สดหมอลำไอดอลนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าโอ้แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยดูทั้ง YouTube น่าจะมีโทรศัพท์หลายกันหลายเครื่องนะสำหรับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็แบ่งกันไปนะทุกคนบางคนก็ไปดูในไลฟ์สดของบอสโจ บางคนก็มาดูในทีวีนะครับแล้วก็มีไลฟ์สดของช่อง Workpoint เมื่อวานนี้ก็ถือว่าโอ้เป็นสีสันนะครับทุกคนเนาะน่ารักมากๆแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มีพี่เอิร์ธเป็น เอฟ ซี นะก็ไม่ใช่เป็น เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี พี่เอิร์ธสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็เรียกได้ว่าเนาะตั้งแต่น้องยังไม่ได้เข้าวงการเนาะคุณเอิร์ธเนี่ยเขาก็โด่งดังมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยมีการขายของออนไลน์แล้วก็เหมือนกับรู้จักกับทางร้อยเอ็ดเป็นคนร้อยเอ็ดเนาะทุกคนเนาะก็อ่าเป็นคนอีสานเหมือนบ้านเราน้องก็เลยติดตามอยู่นั่นเองครับแล้วอุ๋งอิ๋งก็คือเสียดายมากๆที่พี่เอิร์ธเนี่ยกดไปเลือกระเบียบวาทศิลป์นะครับนะเมื่อวานนี้นะครับก็คือโอ้โหสุดยอดมากรายการนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยนะครับใครที่ติดตามเนาะก็ติดตามกันไปเรียกได้ว่าตอนนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยออกหลายรายการมากๆครับทุกคนเนาะเลือกดูกันตามใจชอบเลยเมื่อวานนี้ก็มีก่อนบ่ายคลายเครียดด้วยนะทุกคนก่อนบ่ายคลายเครียดช่วงเช้าช่วงเย็นมาก็เป็นรายการหมอลำไอดอลอีกทางช่อง Workpoint นะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่ทั้งจอแก้วจอเงินนะครับแล้วก็บอสโจเผยแล้วนะว่ามีงานละครติดต่อน้องมานะครับในตั้งแต่หลายเดือนที่แล้วนะครับตอนนี้ก็คือยังตกลงกันอยู่หรือว่ารอจังหวะเวลาที่จะได้แบบว่าอยู่เขาเรียกว่าอะไร จังหวะเวลาที่จะได้ร่วมงานกันนั่นเองครับทุกคนเนาะช่วงนี้ก็คือมีงานรีวิวงานพรีเซนเตอร์งานไลฟ์สดอะไรต่างๆที่เข้ามาเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวซึ่งพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องเนี่ยก็คือดีใจนะครับดีใจที่น้องมีงานรีวิวดีใจที่น้องอ่ามีงานเข้ามาเนาะทุกคนหลังจากได้รับรางวัลหมอลำอ่าลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนนะทุกคนซึ่งเป็นรางวัลที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุ่มโหวตกันหนักมากๆนะครับนะต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยทุ่มเยอะมากๆอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับมองว่ามันเป็น รางวัลที่ต่อยอดให้น้องเนาะทุกคนด้วยความเป็นความเป็นมหาชนนะครับทุกคนเนาะใครก็อยากจะจ้างใครก็อยากให้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็มีบางคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าถ้าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์สีเบเยอร์นะอ่า เอฟ ซี แฟนคลับบอกว่าจะซื้อมาเอาไว้แบบเขาเรียกว่าอะไรมาไว้ตู้โชว์นะแต่ไม่ทานะเอามาไว้ตู้โชว์แล้วก็สินค้าที่น้องได้รับพรีเซนเตอร์เนี่ยคิดว่าหลายคนเนาะก็คงจะซื้อมาเก็บไว้แล้วก็ใช้ตามนั่นเองครับทุกคนเนาะซึ่งโอ้โหเป็นซุปตาน้อยขนาดนี้แล้วก็มีรางวัลการันตีขนาดนี้ใครล่ะจะไม่อยากใช้ผลิตภัณฑ์ตามเนาะทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าอ่าโอ้โหสปอนเซอร์ต่างๆที่เข้ามาเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะเป็นโสมโอทีสบู่อิงออนไฟไลน์นะครับแล้วก็ มีอะไรอีกอ่ะหลายอันเลยอ่าแอปพลิเคชันวิวนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็คือแบบ เป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาร่วมโปรโมทกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเพราะฉะนั้นแล้วมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่บนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็รู้สึกว่าสินค้าเหล่านี้อ่าได้รับความสนใจมากขึ้นนะครับทุกคนเนาะไม่ว่าน้องจะหยิบจับอะไรก็คือเป็นเงินเป็นทองหมดแหละในช่วงนี้นะครับก็ส่งกำลังใจไปให้น้องเนาะในทุกๆก้าวในทุกๆการเดินทางของน้องด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งอีกบริบทหนึ่งที่เราได้เห็น บนจอทีวีนะก็คือน้องเก่งขึ้นมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งบ้านแพงกล้าเล่นกล้องกล้าสู้กล้องกล้าพูดกล้าจามากขึ้นเนาะจากเด็กที่ไม่ค่อยพูดนะครับทุกคนและตอนนี้เรารู้สึกว่าน้อง enjoy มากขึ้นแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละครับทุกคนคือ เอฟ ซี แฟนคลับนี่แหละที่สร้างความมั่นใจให้กับน้องอย่าง เอฟ ซี แฟนคลับใช่ไหมร่วมกันโหวตใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็มีรางวัลการันตีก็ทำให้น้องมีความมั่นใจในตัวเองขึ้นนะครับไม่ว่าจะทำงานไหนน้องๆก็มั่นใจขึ้นนั่นเองครับทุกคนก็ ต้องยกนิ้วโป้งให้กับเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆแล้วที่ช่วยกันผลักดันน้องจนมาถึงทุกวันนี้ครับทุกคนก็ถือได้ว่าสุดยอดมากๆแล้วก็ต้องบอกได้ว่าอุ๋งอิ๋งตอนนี้ก็คือกลายเป็นขวัญใจมหาชนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับน้องเนี่ยก็ เหมือนกับว่าต้องดูแลภาพลักษณ์ตัวเองเพิ่มมากขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคนที่เข้ามาถ่ายทำ YouTube ของน้องตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังมากยิ่งขึ้นเนาะบอสโจเนี่ยก็มีการจัดระเบียบยูทูบเบอร์เพิ่มมากขึ้นในการที่จะเข้าไปถ่ายน้องนะครับซึ่งแต่ก่อนจะบอกได้ว่าโอ้โหถ่ายทุกอิริยาบถนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเรามีความรู้สึกว่าทางช่องลำเพลิน Official เนี่ยมีการถ่ายทำน้องแบบเป็นระเบียบมีกฎเกณฑ์มากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นผลดีต่อน้องเนาะเพราะว่าภาพลักษณ์ที่สู่สายตาประชาชนไปแล้วมันถ้ามันออกมาดีก็คือดีถ้าออกมาไม่ดีมันก็อาจจะส่งผลเสียผลกระทบเป็นวงกว้างนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ ส่งกำลังใจนะครับไปให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับน้องน่ารักตลอดไม่ว่าจะเจอพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสที่ไหนไม่ว่าจะเจอในใกล้ในไลฟ์สดไม่ว่าจะเจอในไหนน้องก็ทักทายตลอดน้องน่ารักกับทุกคนนะครับน้องน่ารักกับทุกคนจริงๆไม่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับจะเข้าไปขอถ่ายรูปน้องก็ให้ถ่ายน้องยินดีถ่ายน้องยังเป็นคนยังไงก็เป็นคนอย่างนั้นเนาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับทุกคนเนาะเป็นคนน่ารักยังไงก็น่ารักอย่างนั้นนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะช่วงนี้ถนนลื่นมากๆฝากทุกคน ขับขี่รถเนาะอย่างปลอดภัยด้วยกันแล้วกันนะครับระมัดระวังด้วยนะครับ